ตอนแรกว่าจะเอาจักรยานไปปั่นนะคะพี่น้อง จะให้ดูว่าทำไมถึงเปลี่ยนใจไม่ไม่ปั่นจักรยานนะคะ เพราะว่า เอ่อ เปิดประตูออกมาเจออย่างนี้เลยนะคะ จักรยานปั่นไม่ได้นะคะ เพราะว่า หิมะมันตกอยู่ตลอดเวลานะคะ แล้วก็สูงขนาดนี้เลยนะคะ สองวันนี้วันที่สามแล้วนะคะที่หิมะตก เอาขยะไปทิ้งด้วยค่ะ โอ้ย เนาะ เป็นน้ำเฉอะแฉะนะคะเนี่ยอันนี้สูงเลยนะคะ เนี่ยค่ะหิมะตกอีกแล้ว คือปั่นจักรยานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถนนเละมากเลยนะคะ เมื่อวานก็ไปส่องส่องส่องว่าเราจะปั่นจักรยานดีไหมวันนี้ สรุปคือปั่นจักรยานไม่ได้อีกตามเคย เอ๊ะทำไมมันมืดๆ มันมืดเนาะทุกคนเนาะมองไม่เห็น โอ้โหนะ ไม่ได้เลยค่ะทุกคน เดี๋ยว ขอเช็คแสงนิดนึง โอ้โห มืดมากเลยนะคะ โอเค เนี่ยค่ะ ไปค่ะ เดินไปทำงานด้วยกันนะคะ อันนี้เป็น เป็นหิมะตกที่แบบว่าตกตั้งแต่เมื่อวานที่ตอนตอนเย็นยายฉิม ไลฟ์สดให้ทุกคนดูนะคะ พอเช้ามาเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เอ๊ะเราปิดประตูบ้านดีหรือเปล่าวะ เดี๋ยวสามีด่านะคะ เดี๋ยวขอเดินกลับย้อนกลับไปดูประตูบ้านก่อนนะ เพราะบางทีถือขยะมาแล้วเราก็ลืมว่าเรางับประตูดีไหม โอ้ เฒ่าแล้วก็เป็นไปทั่วทีปทั่วแดนเนาะ โอเค งับดีเรียบร้อยนะคะ <coughs> เนี่ยค่ะ ที่อื่นเขาหิมะละลายแต่ว่าที่นี่ก็ตกแบบนี้เลย สูงแบบนี้เลยนะคะ ภายใน ภายในคืนเดียว <laughs> เช็คกระโปรงกระเป๋านะคะ ว่ามีกุญแจที่ทำงานไหม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง เที่ยงยี่สิบนาทีนะคะ ทางฝั่งฟินแลนด์เนาะ โอ้แฉะ เนี่ยค่ะ ปั่นจักรยานไม่ได้เพราะว่า มันแฉะมากเลยนะคะ แล้วหิมะตอนนี้หิมะก็ยังตกอยู่เนาะ สวัสดีครับพี่วัน <laughs> พี่วันหิมะตกอีกแล้ว ตกมาคืนเดียว ท่วมหน้าบ้านค่อยเลย <laughs> กะว่าวันนี้จะออกสายนิดนึงแล้วก็ปั่นจักรยานปั่นไม่ได้นะเปิดประตูออกมาแบบหิมะ เต็มหน้าบ้านเลย <laughs> เป็นอะไรที่แบบว่า โอ้ยชีวิต ชีวิตเนาะ เนี่ย พอมันใจแห้งมันก็ตกมาอีกแล้วอย่างเงี้ย อาทิตย์นี้อะ ดูในพยากรณ์คือตกทั้งอาทิตย์นะคะ แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบว่า ตกมาละลาย แต่ถ้ามันตกเยอะขนาดนี้ถนนจะเป็นแบบนี้เลย เละ แล้วก็แฉะแบบนี้เลยนะคะ ทุกที่เลยค่ะ เนี่ย เดินเดินตากฝนหิมะไปทำงานนะคะวันนี้ โอ้นอชีวิต <laughs> ชีวิตเมียฝรั่งฟินแลนด์นะคะ แต่ถ้าเป็นหน้าร้อนเดี๋ยวมันก็มันก็สบายขึ้นนะคะ หน้าร้อนเราก็ปั่นจักรยานไป แต่ตอนนี้ก็อดทนอีกนิด เดือนอีกเดือน สองเดือนเนาะ กว่ามันจะหาย กว่าหิมะจะหายตก ข้ามถนนนิดนึงนะคะทุกคน โอ้ my god ดีที่ว่านี่เขาเขามาเกตออกแล้วเนี่ย รถข้างหน้านั่นก็คือเขาเขาไถหิมะออกจากถนนเนาะ เพื่อ ให้คนเดินสะดวกแล้วก็ ป้องกันคนแก่เดินลื่นล้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะพี่เพชรสวัสดีนะคะ ไม่หมดหรือง่ายหรอกบ้านค่อยอะพี่วัน พี่เพชรบอกว่ายายฉิมขาล้อสวัสดีครับนะคะ หน้าร้อนสามเดือนนะพี่วันนับจากเดือนอ่า พฤษภานี่ก็หิมะเริ่มละลายหมด เดี๋ยวนะ มิถุนาพี่วันเริ่มหน้าร้อนเริ่มจากมิถุนากรกฎา สิงหากันยา ตุลานี่เริ่มเข้า เริ่มหนาวแล้ว เออ มิถุนากรกฎาสิงหากันยา สี่เดือนนะพี่วัน หน้าร้อนสี่เดือน พอเข้าตุลาก็เริ่มอากาศลง ก็จะหนาวแล้ว ตุลาพฤศจิกาหิมะลง คือหน้าหนาวนี่มันยาวนานมากนะคะแปดเดือนนะคะ แปดเดือนเต็มๆเลย <laughs> แต่หน้าร้อนเนี่ยแบบ สั้นแล้วก็ช้า หันให้ดูหิมะแล้วกันนะว่า มีคนเดินสวนมา <coughs> เฉอะแฉะไปหมด <laughs> โอ้ย อาทิตย์ที่แล้วมันเริ่มแห้งพอมาอาทิตย์นี้นะคะ เริ่มเสาร์วันเสาร์ก็เริ่มลงปล่อยๆหิมะ พอเมื่อวานเอ้ยไม่ใช่วันเสาร์สิ วันพฤหัส แล้ววันศุกร์ตกทั้งคืนนะคะ ตกทั้งคืน มาเช้าวันนี้ก็อีกทั้งเช้าทั้งวันเลยนะคะ คือที่เนี่ยรถกวาดหิมะนี่เขา ทำงานแบบ ตลอดนะคะ น่ากลัวนะเวลาเขาถอยมาอย่างเงี้ย เรากลัวเขาไม่เห็นเราอะ รีบเดินก่อนนะ กลัวมากเลยนะคะรถรถไถหิมะ เพราะบางที บางทีเรากลัวเขาไม่มองกระจกหลังเขาไม่เห็นเราเนาะเวลาเขาถอยหลังอย่างเงี้ย กลัวโดนเหยียบ <laughs> ขอบคุณทั้งหกล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามาชมหิมะตกอีกแล้วนะคะ <laughs> เย็นแล้วก็คอแห้งอีกแล้ว สวัสดีค่ะพี่บัว ขอบคุณนะคะ พี่เพชรก็ให้ หัวใจกอดๆมาแล้วก็ สวัสดีรอบโลกมานะคะ สวัสดีทุกคนทุกทุกท่านรอบโลกมานะคะ Yummy Dream thank you my friend for coming uh, can could you could please leave message in my uh, YouTube channel? I will follow to you to your channel later after uh, come back from work. พี่วันเขียนอะไรสุดยอดเลยค่ะทำกรอบพระออกจาก คุณบัวคนสวยนะคะพี่วันก็สวัสดีพี่บัวเนาะ พี่เพชรก็สวัสดีค่ะ พี่บัว อ่า นะคะ แล้วก็ให้หัวใจ พลังบวกกับ เขาเรียกอะไรนะ ให้ลูกแก้วมาเป็นรางวัลนะคะ พี่บัวก็สวัสดีคุณพี่วานสุดสวยนะคะ กาแฟกาแฟพะนะ ก็กินไปสองแก้วแล้วกาแฟเช้านี้ ยามิดรีมทีวีสวัสดีค่ะอุ้ยขอบคุณครับพี่วันรับแขกให้ด้วย <laughs> พี่บัวก็สวัสดีคุณแหลมนะคะ ดูเอานะคะ สภาพอากาศพี่บัวเอ้ย <laughs> อืม ตอนที่ว่ามันลมแรงๆอะนะลมแรงมันจะลมแรงมากนะมีอยู่ปีหนึ่งที่ลมแรงแบบ เดินเนี่ยแทบปลิวอะ แต่ว่าถ้าคนตัวใหญ่เขาก็คงไม่เป็นไรหรอกนะเราตัวเล็กอะ <laughs> พอเจอลมแบบแรงๆอย่างเงี้ยเราเราเหมือนจะปลิวเลยต้องเดินแบบ เอนหน้า เอนตัวไปข้างหน้าเพื่อเพื่อไม่ให้ล้มนะคะ อุ้ย เอาน้ำตรงนี้ก็ ละลายดีแล้วนะคะ ไหลดีแล้วเนี่ยคลองน้ำ แต่ข้างบนนี่ก็หิมะก็ยังตกอยู่ฟ้ามืดฟ้ามัวอยู่นะคะ เห็นแสงอาทิตย์อยู่สองวัน <laughs> อนาถใจแท้ เห็นแสงอาทิตย์อยู่สองวันความสดชื่น มาเลยพอ มา สามวันนี้ อากาศขมุกขมัวนี่กลายเป็นความห่อเหี่ยวกลับมาเหมือนเดิมนะคะ หลายคนบอกว่าทำไมไม่ไปตกบ้านเราบ้างนะคะจะบอกว่าหิมะเนี่ยมันเป็นความหนาวเย็นที่ ไปที่ไหน คือการดำรงชีวิตของเรามันจะเปลี่ยนไปทันทีนะคะ ต้นหมอกต้นไม้ ก็จะตายหมดผักเผือก คือตายหมดนะคะ คือ ถ้าเราไม่รู้ว่าหนาวเป็นยังไงหรือว่าสภาพความหนาวเย็นมันเป็นยังไงเนี่ย เตรียมรับสถานการณ์ไม่ทันเนี่ยคือ อดอยากเลยนะคะกลายเป็นประเทศที่อดอยากเลยนะเพราะว่าวัวควายหรือว่าอะไรพวกเนี้ย เขาจะแข็งตายหนาวตายหมดนะคะ ไม่แม้แต่ผู้คนเพราะว่าที่เนี่ย เมืองหนาวเนี่ยเขาทำบ้านเขาทำบ้านสองชั้นนะ กระจกสองชั้น กำแพงสองชั้นเลยนะทุกคนเพราะว่าป้องกัน ความหนาวเย็น เข้าไปในบ้าน แล้วในที่บ้านทุกบ้านเนี่ยเขาจะมีฮีตเตอร์ใต้ ใต้พื้นบ้าน ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะใช้น้ำมันนะคะเติมน้ำมัน แล้วเติมน้ำมันทีค่าใช้จ่ายเยอะมากสูงมากแต่ว่าบ้านบ้านค่อยอ่ะ ใช้ไฟฟ้า ใช้ไฟฟ้าเพราะว่าบ้านบ้านก็มันเป็นบ้านสมัยใหม่ ก็จะใช้ ไฟฟ้าแบบ เป็นขดลวดอะ วางพื้นก่อนแล้วก็ ปู เขาเรียกอะไรซีเมนต์ทับ แล้วเวลาหน้าหนาวเขาก็จะ เปิดความอุ่นมาจากใต้พื้นบ้าน เพื่อให้บ้านมันอุ่นแล้วก็ เตาผิงเนี่ยสำคัญมากนะคะ เตาผิงทุกบ้านจะต้องมีเพราะว่าเวลาเราจุดไฟอ่ะ ความร้อน ความร้อนจากเตาผิงมันก็จะจะกระจายทำให้บ้านอุ่น ทำให้บ้านอุ่นโอ้ยเสียงแห้งเลยนะ ทำให้บ้านเราอุ่นมันก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแล้วทีเนี้ย เห็นที่ฟินแลนด์มีป่าไม้เยอะๆเนี่ยคือ ช่วงหน้าหนาวเนี่ยเขาจะไปตัด ตัดมาเตรียมไว้เลยนะคะก่อนหน้าหนาวเนี่ยอย่างที่หลังบ้านค่อยห้องเก็บของอ่ะจะเป็นห้องเก็บฟืน เราจะเก็บมาไว้ทีละ สองถึงสามคันรถเลยนะคะเพราะว่า มันใช้ได้ทั้งปีอ่ะ ถ้าหน้าหนาวถ้าหนาวลบติดลบเยอะๆก่อไฟแล้วก็ ซาวน่าห้องซาวน่าเนี่ย จำเป็นเพราะว่าคนที่เนี่ยถ้าหนาวเยอะๆ เขาก็จะเข้าซาวน่าทันที เพื่อให้ร่างกายอุ่น แล้วก็ พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่ก็ช่วยได้นะคะเพราะว่าทำให้ร่างกายเราอบอุ่นเขาจะเอาเหล้าบางทีเหล้ามาชงกับกาแฟ ชงกับน้ำอุ่น แล้วก็ดื่ม เพื่อให้ร่างกายมันมันอุ่น พอเราดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เข้าไปมันเหมือนทำให้เลือดสูบฉีดแล้วก็ ทำให้ตัวเราอุ่นขึ้นอะไรเงี้ย <sighs> ก็เลยกลายเป็นว่าที่นี่เขาจะดื่มเก่งมาก โอ้ยหนาวขอบคุณค่ะพี่เพชรสำหรับ อีโมจิ ให้กำลังใจนะคะขอบคุณทั้งสามล้านดวงใจเลยนะคะ คุยไปคุยมาเสียงก็แหบแล้วนะคะ เสียงเริ่มแหบแล้ว <sighs> แต่ที่เมืองนอกนี่ดีอย่างหนึ่งนะคะคืออุปกรณ์การเครื่องมือเครื่องใช้เขามันทันสมัยเนาะ อย่าง รถตัดต้นไม้เขาก็เป็นรถที่แบบว่า ดีมากอะ ตัดลูดกิ่งลูดอะไร เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วเครื่องตัดฟืนเขานะเขาก็จะเป็นเครื่องสายพานเนาะ ตัดง่ายๆสบายๆ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาก็ใช้ เลื่อยตัดเหมือนเรานี่แหละเลื่อยมือแล้วก็ ขวานผ่า แต่ณตอนนี้ใช้ใช้แบบเครื่องมือที่ทันสมัยขึ้นโชคดีที่ว่าแฟนน่ะ บ้านคุณลุงแกขายอุปกรณ์ก่อสร้าง แกจะมีเครื่องไม้เครื่องมือไว้ให้เช่า เราก็ไปเช่าคุณลุงมา เวลาหน้าตัดต้นไม้เนาะ โอ้ยหอบเลยค่ะ หอบเลยดูดิ ดูหน้าที่ทำงานค่อยดิถนน เละ ตุ้มเป๊ะ ตรงนู้นก็เละตุ้มเป๊ะนะคะ เละทุกหย่อมหญ้า แต่ละวันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เวลาออกจากบ้านเนี่ยจะต้องเช็คเช็คอุณหภูมิหรือว่าเขาเรียกว่าเช็คอากาศดีๆนะคะสภาพอากาศดีๆ ในบ้านเราจะมีมิเตอร์บอกนะคะว่าในบ้านอุ่นเท่าไหร่นอกบ้านอุ่นเท่าไหร่ เมื่อเช้านี้ก็สี่องศานะคะลบสี่หิมะตกพรุ่งนี้พรุ่งนี้ก็มีหิมะตกเนาะอีกหลายวันกว่าจะจะได้เจอแสงแดดอีกนะคะ ก็เนี่ยค่ะสภาพยายฉิมสี่วันทำงานก็เดินแบบนี้แหละค่ะปั่นจักรยานไม่ได้ เพราะว่าด้วยความที่ว่าสภาพอากาศมันเปลี่ยนแปลง อยู่ตลอดตลอดเวลาอยู่ทุกวันนะคะที่ฟินแลนด์ เราก็เลย ต้องอดทนนิดนึงอีกสักสองเดือนนะคะ ดูมองลงไปทางนู้นไกลๆนู่นก็คือทางมาจากบ้านยายฉิมเนาะเดินไกลกับพี่วันประมาณสิบห้านาทีถึงที่ทำงานค่ะอืมถ้าเป็นปั่นจักรยานก็สิบนาทีค่ะพี่วัน แต่ตอนนี้ช่วงนี้ก็เดินเอา ไม่ไม่กล้าปั่นจักรยานกลัวลื่นล้ม หัวแตกมันไม่คุ้มกันเดินเหนื่อยเราก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ เดินไปเดินกลับเงี้ย รถมอไซค์ก็เอามาขี่ไม่ได้ เพราะว่ามันยังไอ้นี่อยู่ จะให้ดูยายฉิมว่ายายฉิมเปียกปอนเลยนะคะ เสื้อนี่เปียกเลยนะคะ อันนี้มันเป็นฝนหิมะ เปียกแฉะเลยนี่ต้องเอาไปผึ่ง เพราะว่ามันเป็นผ้าไอ้เนี่ยกันกันความหนาวเนี่ยเป็นเป็นขนเป็ดด้วย ถ้าไม่ผึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นราหรือว่ามีพวกเชื้อโรคอะไรเงี้ยต้องไปผึ่ง ให้มันแห้งนะคะ ขอบคุณทุกท่านมากมายนะคะ ที่เดินมาส่งยายฉิมถึงที่ทำงานแล้วนะคะ ถึงหน้าที่ทำงานแล้วยายฉิมก็ขออนุญาตลงไลน์นะคะ ขอบคุณพี่วันขอบคุณพี่เพชรขอบคุณพี่บัวนะคะ ขอบคุณเพื่อนฝรั่งชื่ออะไรแล้วเนาะยัมมี่ดรีมนะคะ Thank you everyone for joining me. So see you tomorrow. Bye bye from now นะคะ Kiitos, moi moi everyone. Bye bye.